สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคอนโดให้เช่านะครับ ก็วันนี้ผมเอาข้อมูลมาจาก Manager Online นะฮะ ก็เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะฮะ โควิด สิบเก้า ดัน demand เช่าคอนโดในเมืองเติบโต ผมจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันนะ เอาข่าวเข้ามาเอาอ่านให้ฟังก่อน แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์สอดแทรกเข้าไปนิดนึงนะ คอมเมนต์ผมอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะ โอเคนะ เริ่มมาเลยนะฮะ Living Insider นะ น่าจะเป็นเว็บไซต์ Living Insider นะ ใช่ไหม เป็นเว็บไซต์นะ ชี้ผลจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ มีผลให้ตลาดออนไลน์นะครับ ข้อมูลอสังหาต้องปรับตัวนะฮะ หลังมีความต้องการเข้ามาใช้บริการเพิ่ม พบว่านะครับ ความต้องการหาที่เช่าหาที่เช่าเขียนไว้อย่างนี้นะ แต่น่าจะเป็นหาเช่าคอนโดเนี่ย หาเช่าคอนโดในเมืองมียอดกว่า สองจุดสอง ล้านเพจวิวนะฮะ สินค้าคอนโดนำนะ ชี้ทำเลใกล้แนวรถไฟฟ้ายังเป็นที่ต้องการ อ่า นะ คุณภูวนัยนะฮะ ภัทรโภคินนะฮะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท Living Insider จำกัดนะครับ กล่าวว่านะครับ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ อาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อหลายภาคธุรกิจ จนถึงขั้นที่อาจจะต้องยุติหรือเลิกกิจการไปเป็นจำนวนมาก และกลายเป็นข้อจำกัดต่อธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือโบรกเกอร์ได้นะครับ เนื่องจากมีข้อจำกัดทำให้ไม่สามารถใช้วิธีการขายแบบเดิมๆได้อีกต่อไป หากจะอยู่รอดได้นะการทำตลาดและการขายออนไลน์จะเข้ามามีความสำคัญมากขึ้น เพราะการจะทำธุรกิจในยุค New Normal หรือความปกติในรูปแบบใหม่ เราจำเป็นต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ไม่สามารถนำวิธีคิดแบบเดิมๆได้อีกต่อไป ต้องคิดนอกกรอบอย่างรวดเร็วให้สอดรับกับเทคโนโลยี ความต้องการและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เพราะปัจจุบันเราต้องเจอกับความไม่แน่นอนสูง อืม โอเค คุณภูวนัยบอกว่าต้องคิดนอกกรอบนะ ต้องมีการขายรูปแบบใหม่ๆ คือผมกำลังบอกว่าเขาขายออนไลน์กันมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> มันก็ไม่เห็นจะนอกกรอบตรงไหนเลย มันก็ลงเว็บไซต์ มันก็ลง YouTube เอา เอามือถือไปถ่ายคลิป แล้วก็ลง YouTube แล้วก็ลงในเว็บไซต์ ลงใน เขาเรียกว่าอะไร Marketplace ที่เป็นของเกี่ยวกับอสังหาอย่างเงี้ย Living Insider เนี่ย หรือพันทิป ขายดี ดีดี Property ไทยโฮมทาวน์ เอ่อ dot property อะไรพวกเนี้ย มันก็ลงกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนี่ ผมไม่เห็นจะต้องนอกกรอบมันมันคือการคิดนอกกรอบยังไงผมไม่เข้าใจ <laughs> คือเอ่อขายโบรกเกอร์ขายบ้านนี่เขาลงเว็บไซต์กันมานานแล้วนะครับมาเป็นสิบปีแล้วนะ มันก็ไม่เห็นจะนอกกรอบอะไรตรงไหนเพราะว่าอย่างสมัยตอนที่ผมโบรกเกอร์เนี่ย เราจะมีการขายอยู่ประมาณสามประเภทสามอย่างนะการทำตลาดนะคือหนึ่ง ป้ายนะป้ายรายทางที่เห็นกันตามเสาไฟฟ้านี่แหละนะก็ต้องไป เอ่อ ปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไปผูกป้ายกันนะครับก็ก็บางคนก็อาจจะอายนะไม่กล้าปีนนะผมปีนเลยนะปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไปผูกเอาลวดผูกปั๊บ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  แล้วก็ไหนบางคนเอาเอาบันไดขึ้นไปด้วยบันไดพาดนะมันอย่างเพื่อนผมจะมีบันไดติดอยู่หลังรถนะ <laughs> แล้วก็แบบบันไดที่พับได้นะพอถึงเวลามองซ้ายมองขวาไม่มีใครแล้วก็ปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไปผูกอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมไม่เคยปีนนะผมก็แค่เอื้อมมือขึ้นมาแค่นั้นเองเพียงแต่ว่ากำลังบอกว่าเอ่อการขายบ้านเนี่ยมันจะออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้หรอกจริงๆมันจะออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าคือออนไลน์มันก็ดีแต่ว่าถ้าคุณมีป้ายรายทางด้วยเนี่ยมันก็จะมันก็จะครบวงจรไง เพราะว่าสมมุติว่าคุณไม่สมมุตินะว่าคุณไม่ลงขายออนไลน์นะ คุณไม่ลงขายออนไลน์แต่ถ้าเกิดคุณมีป้ายอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะได้ลูกค้าที่เป็นออนไลน์ไงคือสมมติลูกค้ามาดูออนไลน์ว่าเฮ้ยมันจะซื้อทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านเนี้ย ใช่ป่ะเขาก็เขาก็ search ดูอ้อมีลงขายในเว็บไซต์บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้โทรไปติดต่อเจ้าของบ้านเพื่อที่เพื่อที่จะไปนัดดูทาวน์เฮาส์แต่ว่า คุณมีป้ายอยู่แถวนั้นด้วยอะว่าแถวนี้ก็มีขาย ขายทาวน์เฮาส์ ด่วนเจ้าของร้อนเงินหรือ ราคาต่อรองได้นะเขียนไว้เลยทาวน์เฮาส์ยี่สิบว่าอะไรก็ว่าไปในหมู่บ้านนี้อะไรเงี้ย คนที่เขาไปดู อ่าบ้านที่มาจากเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเห็นป้ายคุณเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องลูกค้าคุณอาจจะไม่มาจากเว็บไซต์ก็ได้ลูกค้าคุณก็คือจากเว็บไซต์ของคนอื่นที่มันเอามาลงแล้วมันมาเจอป้ายคุณก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะนอกกรอบไปไงผมว่ามันก็นอกกรอบไม่ได้มันจะเป็นนอกกรอบยังไงผมไม่เข้าใจเพียงแต่ว่ามันเป็นการขายที่ช่องหลายหลากหลายช่องทางมากกว่าคือช่องทางหนึ่งคือแบบช่องทางโบราณเลยอะติดป้ายรายทางหรือป้ายหน้าบ้านหรือป้าย ติดไวนิลหน้าบ้านติด เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าไงนะบิลบอร์ดนี่คงไม่ใช่นะก็คงจะมีแค่ติดป้ายรายทางนี่แหละนั่นคือช่องทางที่หนึ่งช่องทางที่สองก็คือเว็บไซต์นะครับก็ลงเว็บไซต์ลงเข้าไปเหอะนะแต่ผมก็แนะนำว่าไม่ต้องไปลงเยอะ <laughs> ลงเฉพาะเว็บไซต์ดังๆก็พอแล้วไม่ต้องไปลงเว็บอะไรแบบบางคนลง สี่สิบห้าสิบ เว็บมีรับจ้างลงเนี่ยรับจ้างลงเว็บไซต์อ่าแปดสิบเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบเว็บคิดเดือนเท่าไหร่คุณไม่ต้องไปลงเยอะขนาดนั้นหรอก เยอะเกินคุณลงแค่เว็บไซต์ดังๆแค่ สี่ห้า เว็บก็พอแล้วแล้วคุณก็ขยันอัพขยันอัปเดตให้มันเลื่อนอันดับตลอดเวลาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ลงใน YouTube มีเพจก็ Facebook นะก็ ถ่ายวิดีโอคลิปสวยๆแล้วลงเพจแล้วก็อาจจะยิง ad โฆษณาอันนี้คือนอกกรอบเต็มที่แล้วก็มีแค่นี้แหละหรืออันนึงก็คือ ลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ นะครับผมแนะนำเลยผมไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะ ถ้าเรามีทรัพย์ที่ระดับระดับราคาค่อนข้างที่จะแพงอะนะลงเว็บไซต์เอ่อไม่ใช่ลงเว็บไซต์ลงโฆษณาของกรุงเทพธุรกิจได้ผล หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่อนข้างได้ผลได้ผลเลยทีเดียวนะครับที่บริษัทเก่าผมขายได้จากกรุงเทพธุรกิจหลายหลายทรัพย์มากนะแปลงใหญ่ๆนะครับนี่คือ สามช่องทางเท่านั้นแหละเท่าที่รู้แล้วมันก็จะมีช่องทางอื่นๆเช่นพรรคพวกเพื่อนฝูงนายหน้าด้วยกันเฮ้ยมีทรัพย์ตรงนี้ไหมมีคนสนใจอะไรก็ว่ากันไปมันไม่รู้จะเป็นนอกกรอบยังไงนะ <laughs> ก็นอกกรอบก็มีแค่นี้แหละ นะครับอ่านต่อแล้วกันนะเขาบอกว่า สำหรับนะฮะสำหรับภาพรวมการใช้งานและผลตอบรับของแพลตฟอร์มออนไลน์ Living Insider นี่คือโฆษณาของเขาแล้วนะ ก็เขามี เว็บไซต์นะก็ลอง search ดูแล้วกันนะเอาข้อมูลเขามาก็โฆษณาให้เขาแล้วกัน Living Insider นะครับ L I V I N G I N S I D E R Living Insider นะฮะ Living Insider บอกว่าลูกค้าการตอบรับดีโดยปัจจุบันเนี่ยมีตัวเลขยอดการเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างน้อย อย่างต่อเนื่องนะฮะเฉลี่ยหนึ่งล้านคนต่อเดือน เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีการเข้ามาดูอสังหาริมทรัพย์หน้าต่างหน้าต่างๆในเว็บไซต์รวมกันมากกว่าสี่ล้านครั้งต่อเดือน โดยสามารถมียอดขายเกิดขึ้นได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ยูนิตมากกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเออนะไม่แน่ใจว่าเขารู้ได้ไงว่า มีคนซื้อขายผ่านเว็บไซต์เขา หนึ่งหมื่นสามพัน ยูนิตหรือมูลค่ากว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทคือบางครั้งเนี่ยสมมุติว่าลงเราลงเว็บไซต์ไว้แล้วเราขายบ้านได้เนี่ยนะครับเราก็จะไปลบลบประกาศนั้นทิ้งนะเขาก็จะถามว่าอ่าทำไมคุณถึงลบประกาศนี้เขาให้มีให้เลือกขายได้แล้ว หรือยกเลิกการขายขายได้จากเว็บอื่นหรือขายได้จากเว็บนี้ผมว่าคนเขาก็ต้องกดได้ว่าขายได้จากเว็บนี้อ่ะเพราะว่าเขาเกรงใจไงเอาเว็บข้อมูลไปลงในเว็บคุณเนี่ยพอลบทิ้งก็ต้องบอกอ๋อขายได้จากเว็บนี้จริงๆอาจจะขายไม่ได้จากเว็บนี้ก็ได้นะข้อมูลผมว่า มันอาจจะใช้ เอ ไอ ที่มันคลาดเคลื่อนนะผมว่านะ นี่คือผมวิจารณ์ส่วนตัวนะฮะใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะอืม เขาบอกว่าโดยพบ พฤติกรรมของผู้ใช้ในแพลตฟอร์มออนไลน์พบว่านะฮะหลังโควิดเนี่ยผู้ใช้จะมองหาเรื่องการปล่อยเช่าในสัดส่วนสูงกว่า สองจุดสอง ล้าน page view ขณะที่การหาซื้อที่อยู่อาศัยยอด page view ลดลงจากจากโควิด สิบเก้า ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือโอเคนะคือพูดง่ายคือหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมีคนเข้าไป search หาข้อมูลการเช่ามากกว่า search ข้อมูลการซื้อนะครับอืม ซึ่งในกลุ่มคอนโดเนี่ยนะครับจะถูกค้นหามากที่สุดโดยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ และนะฮะจะ search คำว่าคือประมาณว่า search หาเช่าคอนโดเนี่ยนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ search ข้อมูลเพื่อซื้อ นะครับโดยคอนโดมิเนียมแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ยังได้รับความนิยมในการสืบค้นหาเช่นโซนอ่อนนุชอุดมสุขพระโขนงพระรามเก้าเพชรบุรีตัดใหม่ ราคาที่ได้รับความสนใจในการเช่าประมาณ หมื่นถึงสองหมื่น บาทขณะที่โซนอโศกสุขุมวิทและทองหล่อประมาณ สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือน ผมคอมเมนต์นิดนึงนะผมว่านะ โอเคนะเขาบอกว่าช่วงหลังช่วงโควิดมาเนี่ยนะคนเข้าไป search ข้อมูลเพื่อหาเช่ามากกว่าหาซื้อ นะหาเช่าคือประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หาซื้อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซนที่คนสนใจคือรถไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วแหละนะก็มีอ่อนนุชอุดมสุขพระโขนงพระรามเก้า อ่าอ่อนนุชอุดมสุขพระโขนงนี่คือเส้น บี ที เอส สายสีเขียวเก่าสายร่างดั้งเดิมเลย นะครับแล้วก็พระรามเก้าเพชรบุรีตัดใหม่นี่ก็เป็นเอ่อเส้นเอ่อ เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ราคาเช่าอยู่ประมาณ หมื่นถึงสองหมื่น บาทผมก็เลยบอกว่าการที่คนเข้าไป search ข้อมูล เยอะที่เขาบอกว่า search ข้อมูลการหาหาเช่าเยอะเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่ได้ว่า คน search เยอะเพราะจะหาเช่านะ คน search เยอะเพราะจะหาให้เช่า <laughs> คือเจ้าของห้องเช่านั่นแหละแม่งไป search ข้อมูลดูว่าไอ้ไอ้ตึกที่กูมีห้องให้เช่าอยู่เนี่ยเขาให้เช่ากันเท่าไหร่วะกูจะได้ไปตัดราคาก็คือไป search ไป search ข้อมูลนั่นแหละแต่เป็นจริงๆอ่ะคือมันเป็นเจ้าของห้องมันจะไปปล่อยเช่ามันไม่ใช่คนที่จะไปหาห้องเช่าไป search ข้อมูลหรอก จริงๆเชื่อผมเถอะ <laughs> เพราะผมเองเนี่ยก็จะทำเหมือนกันผมมักจะบอกลูกค้าผมว่า ถ้าคุณอยากที่จะซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่า นะคุณลองไป search ข้อมูลดูก่อนว่าไอ้คอนโดที่คุณจะซื้อหรือทำเลที่คุณใกล้เคียงที่คุณจะซื้อเนี่ยเขาให้เช่ากันเดือนละเท่าไหร่ นะครับอ่าพอต่อมาเนี่ยคุณรู้แล้วว่าเออไอ้คอนโดเนี้ยนะสมมุติว่าคุณกำลังจะซื้อคอนโด A แต่คอนโด A คุณยังสร้างไม่เสร็จ นะคุณอยากรู้ว่าคอนโด A คุณจะมีคนเช่าไหมวะ แล้วคุณควรจะจองไหมคุณก็ไปเอาคอนโด B คอนโด C ที่อยู่ใกล้ๆกันกับคอนโดที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ยพี่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเสร็จแล้วอ่ะคุณก็เข้าไปดูข้อมูลว่าเออไอคอนโด B กับคอนโด C เนี่ยมันให้เช่ากันเดือนละเท่าไหร่นะพอคุณรู้ค่าเช่าเสร็จทำไงคุณก็อุปโลกตัวเองว่าคุณมีห้องในคอนโด B หรือคอนโด C เรียบร้อยแล้วสิแล้วคุณก็ไปโพสต์ลง ในเว็บไซต์ต่างๆว่าคุณมีห้องให้เช่า นะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราคาตลาดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณโพสต์เลยโพสต์เลย สิบ ยี่สิบ เว็บอยากลงเยอะก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกลงแค่ สี่ห้า เว็บก็พอ นะโพสต์ไปเลยว่าเออมีคอนโดชั้นสิบสองให้เช่าเอ่อเดือนละ หมื่นห้าพัน นะแต่ราคาตลาด หมื่น หมื่นห้า หมื่นแปด อะไรประมาณนี้ ปรากฏว่านะผ่านไปเดือนหนึ่งไม่มีคนโทรมาสักแอะ <laughs> เอ่อแบบนี้ก็ไม่ควรซื้อคอนโด A ที่กำลังจะสร้างให้เสร็จแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีคนสนใจอ่ะหรือว่า supply มันเยอะมากนะนี่ผมถึงบอกว่าจะมาอุปโลกเขาเรียกว่าไงจะมาโมเมว่าเอ่อคอนโดมีคน search ข้อมูลเยอะถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคอนโดให้เช่าเนี่ย มาจากผู้ให้ผู้หาห้องเช่าผมว่าอาจจะไม่ใช่นะ ที่มันหาข้อมูลคำว่าให้เช่าเนี่ยอาจจะเป็นผู้ ผู้ให้เช่าแหละคือเจ้าของห้องอ่ะมันจะหาว่าเขาเช่ากันห้องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าอย่างไรก็ตามทำเลในการค้นหาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ location ใหม่ๆเช่น บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวพหลโยธินเสนานิคมมอเกษตรและรัชโยธินผมว่าเนี่ยชัดเลยชัดเลยนะถ้ามีการค้นหาห้องให้เช่าในทำเลห้าแยกลาดพร้าวพหลโยธินเสนานิคมเกษตรรัชโยธินนี่คือเป็นคอนโดที่ขึ้นใหม่นั้นเลยอ่ะเออเกษตรรัชโยธินพวกเนี้ย นะครับ เจ้าของห้องนั่นแหละมันไป search เอง <laughs> มันอยากรู้ว่าเขาให้เช่ากันเดือนเท่าไหร่ก็จะไปตั้งราคาตัดราคากันนะไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยผมเดาว่าอย่างนั้นเลยนะเขาบอกว่าขณะที่เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงพบว่าตลาดปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมยังพอไปได้เช่น เอ็ม อาร์ ที บางซ่อนที่มี demand ในการมองหาห้องเช่าส่วนหนึ่งมีโครงการคอนโดมิเนียมของกลุ่ม Regent Home ที่มีโครงการอยู่ในบริเวณนั้น จะบอกว่า Regent Home เนี่ยโอ้โหเยอะมากห้อง สี่ห้าพัน ห้องเลยมั้งตึกเยอะมากตรงบางซ่อนเนี่ย นะครับ อันเนี้ยคนอาจจะ search ก็คือคนที่ไปซื้อลงทุนนี่แหละเพราะคนที่ไปซื้อลงทุนของบางซ่อนนี่เยอะมากเลยนะ เออนะครับซื้อลงทุน แล้วก็ เขาเรียกว่าไงเอ่อหา survey ราคาที่ผมบอกอ่ะจริงๆไอ้คนที่ไป search หาว่าเช่าคอนโดบางซ่อน รีเจนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่หาไม่ใช่คนหาหรอก <laughs> คนเป็นเจ้าของห้องนั่นแหละมันไป search ดูว่ามีคู่แข่งเยอะไหมตัดราคายังไงดี จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตัวเลขตัวเลขที่มีคนเข้าไป search ข้อมูลเพื่อหาคอนโดให้เช่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันหาซื้อเนี่ยก็เป็นตัวเลขจริงไง แต่ข้อมูลไอ้คนที่เขาไป search จริงๆอาจจะไม่ใช่คนหาหาเช่าก็ได้อาจจะเป็นคน ให้เช่าคือเจ้าของห้องก็ได้นะครับก็ได้นี่คือมุมมองของผมนะผมมองแบบนี้แหละนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Manager Online แล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Living Insider นะครับอ่าลอง search เว็บไซต์เขาดูแล้วกันเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เขาแล้วกันนะผมก็เอาข้อมูลมาจากเขาก็ นั่นแหละ <laughs> ชงให้เขานิดนึงนะครับอ่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะฮะก่อนจากกันนะก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่นะครับ เอ่อประกอบธุรกิจนะเป็นผู้ประกอบการนะ เอส เอ็ม อี นะมีวงเงินระดับ สัก สิบ ยี่สิบ ล้านขึ้น นะครับถ้ามีปัญหาเรื่อง หนี้นะกับธนาคารเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ เอ่อเรียกใช้บริการบริษัทผมได้นะเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินนะเราเชี่ยวชาญด้าน หนี้ไม่ว่าจะให้เราไปเจรจาหนี้ให้แก้ไขหนี้หรือหาหนี้เพิ่มให้ทำได้หมดนะครับแต่ว่าก็มาคุยรายละเอียดกันนะครับติดต่อผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผม แอท Antonio เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัววิ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นโชว์แล้วก็ ถ้าอยากรู้ว่าติดต่อช่องทางไหนดูช่วงต้นคลิปหรือไม่ก็เดี๋ยวดูช่วงปลายคลิปหรือไปดูใต้คลิปก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะฝากกดติดตามและ และไม่ใช่แหละสิหรือกด subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะโอเคผมไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ